สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องการซื้อบ้านแบบผ่อนชำระค่ะ พวกเรานะคะเลือกโครงการบ้าน The New Life ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านแฝด The New Life ที่มีขนาดที่ดินนะคะอยู่ที่ 35.9 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 161 ตารางเมตร มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และที่จอดรถรองรับ 2 คันค่ะ และเป็นบ้าน 2 ชั้น ราคาอยู่ที่ 3,990,000 บาทค่ะ
ระบบความปลอดภัยนะคะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ระบบ Easy Pass เข้าและออก กล้องวงจรปิด CCTV ส่วนกลาง มีสวนหย่อม สระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส และสนามเด็กเล่น ทำเลนะคะ อยู่บนถนนข้าวหลาม เดินทางง่ายแค่ 10 นาทีถึงจุดสำคัญ และเพียง 5 นาทีถึงทางด่วนค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นภาพบรรยากาศในบ้านนะคะ มีห้องทานอาหาร ห้องรับแขก ห้องนอน และโซนแต่งหน้าค่ะ สถาบันการเงินที่กลุ่มดิฉันเลือกมานะคะ 1 ธนาคารกสิกรไทย 2 ธนาคารออมสิน สูตรการคำนวณเงินผ่อนต่อเดือน PMT คือค่างวดรายเดือน P คือยอดเงินกู้หรือเงินต้น R คืออัตราดอกเบี้ยรายเดือน ดอกเบี้ยต่อปีหาร 12 หาร 100 N คือจำนวนทั้งหมดหรือจำนวนปีคูณกับ 12 ค่ะ PMT เท่ากับ P คูณ R คูณกับ 1 บวก R กำลัง N หารด้วย 1 บวก R กำลัง N ลบ 1 ค่ะ
ธนาคารกสิกรไทย ราคาบ้าน 3,990,000 บาท เงินเดือน 63,000 บาท วงเงินกู้ 3,990,000 บาท ระยะเวลากู้ 30 ปี อัตราดอกเบี้ย 7.180%ต่อปี เงินกู้แทนด้วย P จะได้ 3,990,000 บาท อัตราดอกเบี้ยรายเดือน แทนด้วย R หาได้จากอัตราดอกเบี้ยต่อปี หารด้วยจำนวนเดือนคูณด้วย 100 จะได้ 0.0059833 จำนวนเดือนทั้งหมดแทนด้วย N หาได้จากระยะเวลากู้คูณ 12 จะได้ 360 PMT หรือค่างวดรายเดือนหาได้จาก P คูณ R คูณด้วย1บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n หารด้วย1บวก R ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1จะได้ 27,028.57 บาท
ธนาคารออมสิน ราคาบ้าน 3,990,000 บาท เงินเดือน 63,000 บาท วงเงินกู้ 3,990,000 บาท ระยะเวลากู้ 30 ปี อัตราดอกเบี้ย 6.595%ต่อปี เงินกู้ใช้เป็นตัวแปร P อัตราดอกเบี้ยรายเดือนใช้เป็นตัวแปร R อัตราดอกเบี้ยรายเดือนสามารถหาได้จากนำอัตราดอกเบี้ยต่อปีหารด้วย 12 เดือนคูณด้วย 100 จะได้เท่ากับ 0.005496 จำนวนเดือนทั้งหมดใช้เป็นตัวแปร n สามารถหาได้จากนำระยะเวลากู้ 30 ปีคูณด้วยจำนวนเดือน จะได้ 30 คูณ 12 มีค่าเท่ากับ 360 PMT หรือค่างวดรายเดือนสามารถหาได้จากวงเงินกู้คูณด้วย อัตราดอกเบี้ยรายเดือน คูณด้วยวงเล็บเปิด 1 บวก r วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง n หารด้วยวงเล็บเปิด 1 บวก r วงเล็บปิดทั้งหมดยกกำลัง n ลบ 1 จะมีค่าเท่ากับ 25,469.84 บาท
ข้อสรุปนะคะ หลังจากเปรียบเทียบข้อเสนอสินเชื่อระหว่างธนาคารออมสินและธนาคารกสิกรไทย พบว่าธนาคารออมสินเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ส่งผลกระทบให้ภาระค่างวดรายเดือนเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับธนาคารกสิกรไทย ดังนั้นธนาคารออมสินจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการกู้ยืมในครั้งนี้ค่ะ เนื่องจากช่วยลดต้นทุนดอกเบี้ยและส่งเสริมการจัดการการเงินในระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ